ไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ว่าความตายจะมาถึงแม้พรุ่งนี้ เพราะเราไม่สามารถผัดเพี้ยนกับพญามัจจุราชผู้มีเสนามากได้ เพราะฉะนั้น ผู้ใดเป็นผู้ไม่ประมาท เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตถมตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนี มุนีเจ้าผู้สงบกล่าวเรียกบุคคลผู้มีความเพียร ไม่เกียจคร้านอยู่ทั้งกลางวันกลางคืนว่าชีวิตเขาเป็นอยู่ได้แม้เพียงคืนเดียวราตรีเดียวก็มีค่าอย่างน่าชม โยจะวัชตังชีเวทุสีโลอสมาหิโต เอกาหังชีวิตังเสยโยสีรวันตัสสะชายิโน มีชีวิตผ่านมา100 ปี แต่ไม่มีคุณมีค่าไม่รักษาศีลไม่พร่ำเพียรภาวนาเพียรเพ่งพิจารณา